สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้กาสิพา เอฟ ซี มาเอาความรู้การปลูกยางเนาะครับเนาะ การปลูกยางในเมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี เราปลูกยางเสร็จเรียบร้อย มันก็จะมีต้นยางที่เป็นต้นเอียงต้นที่บ่ตรงเนาะครับเนาะ เราก็จะต้องมาซอยเหลือมันครับ ซอยเหลือจังไดเนาะครับเนาะนี่ครับ ถ้าต้นเขาบ่ตรง เราก็ต้องเอาลักที่เฮาหมายหลุมนะครับ มาเสียบแล้วก็ เสียบแล้วก็มัดนะครับเนาะมัดดามขึ้นนะครับ เสียบมัดดาม ให้ต้นเขาค่อนข้างที่จะตรงนะครับเนาะ นี่อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ต้นนี้นอนเลยครับ นอนเลย เราจะต้องเอาฟางมาครับเสือกนะครับเนาะ มาเสียบเสียบไม้ครับ มันก็งัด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 ขึ้นมาครับเนาะ ครับ ใส่ฟางมัดไว้เนาะครับ ให้ใส่ฟางมัดดามไว้ มันจะซอยให้เขาต้นตรงเร็วนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้จังซี่ครับต้นนอนไปจังซี่ เวลาเขาแตกยอด อ้วนรากเดิน อีกประมาณเดือนหนึ่งรากเดินแตกยอด ยอดออกมามันก็สิยาวขึ้นนะครับยาวขึ้นมันก็สิให้ฮอดหนักลงไปอีกครับ หรือว่าว่าเขาจะตรงมันก็ใช้เวลาต้นมันอาจจะบ่ตรงนะครับ มันเลยเวลาเขาไถ ไถเลาะ ไถไถขายหญ้านี่ครับมันจะไถยากนะครับเนาะเพราะว่าต้นเขา ต้นเขามันเอ็นนะครับ เอฟ ซี ครับมาเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับเราต้องซอยเรือครับซอยเรือเขา โดยการเอาไม้ที่เขาวางแนวหมายหลุมนี่ครับมามาเสียบใกล้ๆแล้วก็งัดขึ้นจักหน่อย งัดขึ้นแล้วก็ผูกไว้ครับ เสือกมาผูกไว้นะครับ เอฟ ซี นะครับมีสาธิตให้เบิ่งจักหน่อยครับนี่ครับให้ตรงประมาณนี้นะครับให้ตรง เวลาเขาแตกยอดเขาก็สิพุ่งพุ่งตรงขึ้นเลยนะครับเนาะ เวลาแตกยอดลำต้นเขาอ้วนขยายมันก็ เขาก็สิพยายามตรงได้ง่ายมันก็สิตรงเลยนะครับต้นยางเขาก็สิสวยนะครับถ้าเฮาบ่มัดปล่อยนะครับอย่างเช่นต้นนี้แห้งนักจังเลยต้นครับนี่ครับนอนเลยครับบ่ได้เลยครับ โอกาสที่จะตรงนี่ยากมากมันสินักยอด อาจจะนอนไปกับดินกว่าที่จะตรงนี้ยากครับมันโอกาสยากเลยตัวนี้นะครับเราก็ต้องใส่นะครับหาระยะ ซอยเหลือเขาให้มันตรงขึ้นโดยการดามดามแล้วก็มัด นะครับเวลาต้นเขาอ้วน ต้นอ้วน มันก็สิแข็งลำต้นก็สิแข็งมันก็จะตรงอยู่ทรงของนี่ของเขามันก็สิ ใหญ่ตรงขึ้นไปเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นสวนเอื้อยนะครับ ผมก็บอกได้บอกเอื้อยแล้วว่าเออ มามัดเด้อเขาว่ามามัดเพื่อจะให้มันตรงได้ง่าย จังหน่อย จังหน่อยนี่รากเขาเดินลำต้นอ้วนนี่เฮาสิมัดยากเพราะว่ามันก็ สิแข็งมันก็สิ มันสิดัดยากนะครับต้นมันอ้วนๆขึ้นมาต้นขยายลำต้นมามันจะ มันสิดัดยาก ตอนนี้เฮา เอามาจากแปลง ปลูกใหม่นี่ ตอนเฮาช้ำมันก็เบียดเสียดกันเนาะครับ เฮาช้ำเบียดเสียดกันลำต้นมันก็ บ่น้อยบ่ใหญ่ ทั้งปลายทั้งยอด ทั้งเหงาทั้งปลาย นะครับมันก็สิเสมอกันมันบ่มีหม่องอ้วนหม่องจ่อยมันสิเป็นลำเสมอเสมอกันเพราะว่า ตอนเฮาช้ำเลี้ยง มันเบียดเสียดกันแฮง ในเมื่อเฮาเอาออกมาปลูก มันรับอากาศรับแสง เต็มที่เฮาฝังดินลงเต็มที่มีการรองก้น ใส่ปุ๋ย รากเดินกินอาหาร รับอากาศ เต็มที่จังซี่เขาก็จะเริ่ม ขยายลำต้นขยายเหงาก่อนขยายทั้งโคนก่อนครับเนาะ ปลายก็สิน้อย ตามลักษณะของต้นไม้ทั่วไป ถ้าเฮาปล่อยไว้ถึงเฮาบ่มาดัดเหงาเขาอ้วนเหงาอ้วน มันสิดัดขึ้นมายากครับมันสิแข็งนะครับเนาะ มันสิดัดขึ้นมายาก ถ้าเฮาดัดตอนเขายัง เป็นแบบว่าเรียวๆยังน้อยๆอยู่นี่ตอนเฮาเอามาปลูกใหม่ลำต้นเขายังบ่ขยายดัดง่ายครับดัดง่ายแล้วก็ มันก็สิตรงเลยตรงง่ายตรงไวนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่แหละครับการปลูกยาง ปลูกยางเป็นกับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เอฟ ซี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เป็นเทคนิคทั้งเบิดเนาะครับว่าจะได้กรีด เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็อย่าเพิ่งมองข้ามเนาะครับ กว่าจะเป็นสวนยางแบบเต็มสมบูรณ์ได้มันก็ต้องผ่าน เคล็ดลับเทคนิคเทคนิค เล็กๆน้อยๆผ่านมาทั้งนั้นนะครับ กว่าจะประสบผลสำเร็จมันก็ต้องผ่านอุปสรรคมากมายเนาะครับเราก็ต้องเรียนรู้กันไปนี่ครับถ้าเป็นต้นนี้บ่ต้องเลยครับ เอฟ ซี ต้นนี้ตรงแล้วนะ ครับ ต้นนี้ ตรงแล้วครับ ไม่ต้องดัดนะครับ ต้นตรงแล้วครับ โอเคเลยผ่าน แตกยอด พอลำต้นอ้วน เขาเขาปลูกแล้วนะครับต้นยางนี่ถ้าสังเกตได้นะมันก็ สิขยายลำขยายทั้งเหงาคนเขาเนาะ พอเหงาเขาอ้วน รากเดินเหงาเขาอ้วนนี่ยอดเขาจะแตกนะครับเนาะเพราะว่าเขารู้รู้แล้วว่า ยอดที่แตกออกมา บ่ลำต้นเขาบ่สามารถ บ่เฮ็ดให้ลำต้นเขานักยอดเอ็นไปเอ็นมาเดี๋ยวครับเนาะมันจะยืนตรงได้สบายเพราะว่าเขาขยายลำต้นเขาแล้ว ถ้าลำต้นยังบ่ขยาย ทั้งโคนยังบ่อ้วนนี่ เขาสิยังบ่อยากแตกยอด เนาะครับ ตอนนี้เขากำลังฟื้นฟูตัวเองเพราะว่าเขาเอาออกมาจากแปลง ฟื้นฟูตัวเองโดยการ ขยายลำต้นทั้งเหงาก่อนพอเหงาอ้วนรับน้ำหนักยอดได้เขาก็จะแตกยอด แตกยอดขึ้นนะครับเนาะ มันก็ เขาก็ต้องเข้าใจมันครับมันง่ายๆเองครับ ถ้าเขาปรุงโดยโดยการ อันเหงาน้อยๆมันก็เห็นนักปลายเวลา ยอดออกมามันก็จะเอ็นนะครับเอ็นโอนเอ็นหรือว่าเอียงไปต้นบ่ตรง นั่นนั่นคือว่ามันบ่สมบูรณ์เขาก็จะสร้างความสมดุลโดยการสร้างลำต้นก่อน นะครับสร้างลำต้นแล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็สิ แตกยอดให้เขาเองนะครับ มันก็สิสัมพันธ์กันครับ อ่าครับ เคล็ดลับนะครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายปลูกยางใหม่นะครับ โอ้ต้นนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับต้องซอยเลยนี่ ซอยเขาด้วยครับนี่ครับ แทบจะนอนไปกับดิน เราต้องเอาลักมาเสียบใกล้ๆครับ ปึ๊บ นะครับ งัดขึ้นงัดขึ้นง่ายนะครับลำต้นเขายังบ่ขยายเขาปลูกได้แค่อาทิตย์กว่าๆเอง นี่ครับประมาณนี้เขาอาจจะมัดสองหม่องมัดนี่แล้วก็มัดนี่นะครับ ปึ๊บไว้ ซอยเขานะครับถ้าสั้นบ่ได้ได้ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ลำต้นอ้วนๆขยายลำเงาแล้ว แตกยอดออกมานี่มันก็ กองจำดินด้วยครับมันก็จะ ไป เสียงขึ้นไปนี่ครับ มันก็บ่ตรงบ่ตรงขึ้นมานี่นะครับแล้วมันก็ ที่เสียงไปนี่ไปหนาเต็กเลยก็จะค่อยโค้งขึ้นบ่สวยครับนั่น มันต้องซอยเหลือเขาก็ไปนี่นะครับ ครับ แล้วก็มัดไว้ เขาก็ สิตรงขึ้นให้เขาเองนะครับ เอฟ ซี เอาละครับสำหรับ เอฟ ซี คนใดมี ข้อข้องใจหรือว่าบ่เข้าใจในด้านใดของการปลูกยาง การกรีดยางการทำแผ่นการผสมน้ำกรดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะการใส่ปุ๋งใส่ปุ๋ยให้ถามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ผมก็ ประสบการณ์มายาวนานนะครับเนาะเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดกับพ่อ จนได้ส่วนของพ่อจนได้ ขายลำต้นแล้วครับความรู้มันซึมซับมาแต่น้อยๆนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องยางนี้สามารถตอบได้ให้เบิดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ